ตัว
นี่
เห็นปะ
พี่น้อง
อันนี้ใหญ่มาก
สวัสดีเจ้า อยู่กับแม่ฮักบ้านนาเจ้า วันนี้เราเจอกับบรรยากาศกลางทุ่งนะเจ้า ทุ่งนาตอนยามค่ำคืนเจ้า วันนี้ตั้งใจจะมา เปิ้นฮ้องว่าหยัง มากินข้าวป่าเหรอ มานอนกลางทุ่งนาเจ้า แล้วก็บ่าวไทบ้านมาใส่เบ็ดนะ เดี๋ยวแพงจะลงไปหาปูนะเจ้า เนาะ ตอนนี้น้องสาวก็ก่อไฟไว้ละนะ วันนี้เราก็จะนอนตามเถียงนาแบบนี้เจ้าเนาะ กางมุ้งนะเจ้าเนาะ กางมุ้งกางเต็นท์ นอนตามเถียงนา ไป เดี๋ยวไปหากับข้าวก่อน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไปหาปูกันเจ้า
หอยเชอรี่
เจอหอยเชอรี่
ปู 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 ปูใหญ่ ปูใหญ่
ปูใหญ่ครับ อุ้ย อุ้ย ปู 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 โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
นี่ตัวกินใหญ่เลยแหละ
ใช่
เอา
หอยเชอรี่เจ้า หอยเชอรี่ มันเยอะมาก โอ้ย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ โอ้โห นะ โอ้ เต็ม ตัวนึง น้ำหลายเนาะ น้ำยังหลายอยู่นะ
นก
นก ว้าย ทันไหม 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 ทันไหม
ทันก่ะ ทันก่ะ
มันกำลังออก
ฮะ
น่ะ
ไหนวะ
ทันอยู่ แต่ว่าเป็นขี้เปื้อะ
<laughs> เกือบบ่ทันละ <laughs> หายากมาก
ตอนนี้เขา ปากหูเลย
ตัวใหญ่ครับ
โอ้โห อุ้ย อันนี้
ปู เอาก็ ปูนิ่ม
ปูนิ่ม
เอากะ เอากะ ลำ
โอ้ ตัวนี้
โอเค
โอ้ย ได้กินกันนะ
ไหนครับ
ผลงานเราตอนนี้เจ้า ปูกับหอยเนาะ
ได้กินอยู่
ปูตัวใหญ่ดีเนาะ แต่ว่าไม่จะปูแบบนี่เลยอ่ะ นี่มาแค่บ้านนี้ปุ้น
สองตัวสองตัว
แต่ก็ ว้าจิ๋ว โล
ว้าเต็มอ่ะขึ้นมาบนอ่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กันก็นี่
ตัวผู้ตัวแม่
ตัว
ตัวผู้
ปู ปูปูปู กับปัวเข้าเนี่ยเจ้า นี่ดันก็ดันก็ กิมกิบกิมกิบกิมกิม
เดี๋ยวโชว์ก่อน โชว์โชว์โชว์
นี่ตัวแม่ เดี๋ยว
ตัว
ฮัจิ๋ว ตัวใหญ่มาก นี่
อะไร
พี่น้อง
อันนี้ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่ที่สุดละวันนี้
ว้าว ใส่เบ็ดนี่ มีเบ็ดกี่หลัง
ฮะเหลืออยู่สองหลัง
ฮะ เหลือสองหลัง เหยื่อหยัง
เขียด
เหยื่อเขียด
เขียดผู้
ปุดปุดปุดแนะนำ
เหลือหลังเดียว เสียงนั่ง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เลย
มันปุ๊บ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 
แป๊บๆอยู่ข้างหน้าเลย
หอยเชอรี่ก็เอาเด้อได้เหรอ
ได้แต่ปูสองตัว
ก้อยหอยเชอรี่
ส้ม โอ้ มานะเจ้า กิ๋นข้าวเจ้า นี่ ต๋ำส้ม
ต๋ำบักหุ่งว่ะ
ต๋ำส้ม <laughs> ตกลงอันใดกั๋นแน่เนาะ เนี่ย เข้ากั๋นก็ ปูเจ้า เขาเนาะ ตี้เฮาเก็บกิ๋นนะ ก้ามใหญ่ๆ เลย มาม่า ปลาป๋องอ่ะ ข้างเลยก็ ข้าวอิ่มแล้วเจ้า เดี๋ยวหาต่อกั๋นเจ้า หาปูกั๋นต่อ นี่เนาะ เล่น เล่นปันแล้วนะ ผมก็ลืมเก็บ เก็บเนาะ อันนี้ก็หอยเชอรี่ หอย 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 เดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันนะคะ ทันไหม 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 เดี๋ยวก่อน ปูจะหนีบมือ โอ๊ย ปู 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 ปูจะหนีบมือ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อุ้ย หน่อย ตัวนี้ ตัวนี้ยังดุเลยเจ้า เนี่ย อุ้ย กำ ใหญ่มาก ดอก อยู่บนคะน้าเลยเจ้า ดูตัวแม่
ปล่อยมัน ปล่อย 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 ได้ก่อ
นี่ อุ้ย จ้ะ นี่ อุ๊ย เดี๋ยว ยังมันมีกระปูใหญ่ นี่ นี่ก็คะน้าใกล้ นี่จ้ะ โอ้ย แต่มันมีก้าม หอยสองตัว หอย เดี๋ยวเขาข้าม เขาจะหาพี่เอ็ม อันนี้มันเป็นน้ำหมดแล้วเฟ้ย เอาเหรอ นี่ เอาไปนะ โอ้ ได้หอยได้ปู ไป เอาแต่พี่ตมได้ถุงมือแต่กาเฟย เอาที่เป็นนี่ พี่ก็ไปฮื้อตัวแล้วนะไปซื้อมาละ
งาม
อะไรยะ
ปู
สองตัวสองตัวสองตัวเนาะสองตัวสองตัวทันก็ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวกันเนอะแพงจะจับสองข้างเลยนะเจ้า พาดมาเป็นกูเลย เนาะ โอ้ยปูขแม่เพิ่งเถอะ โอ้ยเนาะ โอ้ยตัวได้ตัวเถอะ ได้แล้ว ทันไหม น่าจะหาเพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่ะจะได้พักผ่อนน่ะ นี่ตูบน้อยแล้วเอง <laughs> วันนี้เขาจะนอนกันตรงนี้ไหนเฟ้ยผลงานเฟ้ยอยู่ไหน ไหนปูเฟ้ยเอามาละ ไหน พี่หา
ใส่เบ็ดก็บ่
เดี๋ยวเขาจะได้อ๋อปูใส่ห้องกะ จะได้ปูใส่อีกก็ใส่กระสอบไปก่อนโอ้มันจะออกไปก่อน นี่ผลงานเขาเจ้านี่ของแพง นี่เฟ้ยเทรวมพอหรอ ทั้งปูทั้งหอยเจ้า นี่รวมกัน โอ้ ได้เจลเลยแหละ น่ะ ไปมกก็ได้ มองอยู่นะ
ทำปนได้อยู่ปนหนึ่ง
จับปนได้อยู่เออ
หอย
ได้หอยด้วย
หอยพอกก้อยปะ
ได้หอยเชอรี่
เออหอยนี่เดี๋ยวจะไปหาอีกจังหน่อยเนี่ย จังพอกก้อย ตัวใหญ่เนาะครับเนาะปู
นี่แต่ตัวใหญ่ๆทุกคนส่วนมากจะเป็นตัวสีม่วงหมดเลยเนี่ย เอาปูใส่กระสอบกันนะเจ้า ในกระสอบเขา
กระชัง
นี่แพงมีอยู่กระสอบแพงเอามาอยู่
ใส่หนีนะ
แล้วแต่
กินปูกินหอยครับผม
มากินก่อนหอย
หอย
อ่ะลงหอยก่อน มัดไป เออทันก่อน
ทันละ
ว้าว
มันเกาะเสือกนะ
ยุ่มไว้ยุ่มไว้ยุ่มไว้ มัน กัดขาดบ่เนาะถุง
ใส่กระสอบอีกทีก็ได้นะ มันมีกระสอบมาอยู่
ถ้าแช่น้ำนี่มันกัดแทะวางไว้เนี่ย